เอาละสวัสดีครับทุกคน กลับมาอีกครั้งกับ channel punzahunny นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Bloons TD ภาค 6 ครับผม เอาละในครั้งนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมี challenge แบบไหนนะครับ ใกล้แล้วอะเรื่องตัวใหม่อะใกล้มาแล้วล่ะ ก็คือเจ้าตัวบอกเลยก็ได้ <laughs> ดัตลิงกัน ตัวดัตลิงกันใกล้จะมาแล้วอะ ผมเห็นใน YouTube บางอันเขาก็มีแล้วนะ แต่ของผมอะขนาดแบบรอติดตามขนาดนี้ยังไม่มาเลย มา แต่ไม่เป็นไร เรามาเล่น challenge กันก่อนดีกว่า challenge ในครั้งนี้นะ ก็ค่อนข้างที่จะง่ายนิดนึง เพราะว่าให้ทุกอย่างเลย Banana Farm Village แล้วก็ตัวที่เขาให้เราเล่นนี่คือสุดแหละ สุดจริงๆ เพียงแค่ไม่มีฮีโร่แล้วก็ตัดออกบางตัว <laughs> ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าบางตัวที่ตัดออกไป แต่ว่าตัวที่มันให้มานี่มันก็เก่ง ด่านนี้ไม่น่าจะยากครับ โอ้ ให้ mortar ด้วย แปลว่าเราเรียกลิงได้ โอเค เริ่มมาผมก็เจ้าเรือก่อนเลย เรือเก่งมากนะใน map เนี้ย เพราะว่าโจมตีได้เยอะมาก แล้วก็ให้เงินได้ด้วย ผมว่าไว้ตัวแรกไว้ตรงนี้ดีกว่า โอเค เงินจะเป็นพระเอก ไม่ใช่ดิ เงินไม่ใช่พระเอก เรือจะเป็นพระเอก เหมือนเดิมนะ หลายๆตาผมจะชอบทำ ดูดิการโจมตีของเขาแบบ แค่ยิงเส้นตรงตรงนี้ผมก็รู้สึกว่ายอดเยี่ยมมากแล้วอะโอเค ชิวๆครับ ถ้าจะเล่นเรือล้วนมันง่ายอยู่ละ เก่งด้วย เรือที่ผมชอบเพราะว่าเขาตีได้ทั้งพรางตัว ทั้งเหล็ก และยังไม่พอนะ เขายังให้เงินได้อีกด้วยอ่ะ คือเก่งมากคุ้มค่า challenge ด่านนี้ให้เล่นไปถึง 40 แต่ผมสามารถการันตีตั้งแต่ตอนนี้ได้เลยนะ ว่าด่าน100สบายมากๆครับ กับ loadout ที่เขาให้เราอย่างเงี้ย 1ให้วิลเลจมาแล้วก็ให้ตัวเล่นเนี่ยเก่งขนาดเนี้ย ให้ banana farm มาอีกอะแถมยังให้เรือมาอีกด้วยโห ยังไงก็ถึงด่าน100เพียงแค่ว่าเราจะทำได้ดีมากน้อยขนาดไหนมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราวางแผนมายังไง ถ้าเราคิดจะใช้เงินเยอะๆ เราก็ต้องสร้างเยอะๆ ซึ่งบางทีด่านนี้มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น แต่ผมก็ตัวเรือมันเก่งอยู่แล้วอ่ะ มันตีเป็นแล้วก็ให้เงินได้ ผมรู้สึกว่ามันลงทุนที่คุ้มค่ามาก คำว่าตีเป็นเนี่ยมันตีได้ทุกอย่างเลย ทั้งม่วง ตัวเหล็ก พลางตัว ครบ ครบจริงๆ อีกอย่างหนึ่งนะ คนเดียวก็เก่ง ไอ้เจ้าตัวเนี้ย และด่านนี้อย่างที่บอกว่าวางไว้ตรงเนี้ย เรือจะเก่งมาก เพราะว่ามันมาวนตรงกลางเยอะ แต่ถ้าไม่ไหวนะ ถ้าจากที่ดูตอนนี้ก็เริ่มจะไม่ไหวอะ โอเค ยังไหวอยู่ อู้ พอดี โอเค ยังไม่ต้องอัพอะนะ <laughs> ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนได้ ถ้ามาไม่เยอะก็เสร็จแล้ว 1,955 รอครับ หลังจากที่เราอัพเสร็จแล้วทุกๆด่านเราจะได้เงินนะ ด่านละ200 เยอะนะ แล้วเราก็สร้างเยอะๆเลยรัวๆ เพิ่มเพิ่มขึ้นไป เพิ่ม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  ก็จะสบายเลย เร็วนักเหรอ จบด่านนี้ผมว่าได้แล้วล่ะ โอเค ทีนี้จบด่านทุกๆด่านหลังจากนี้ก็เงินก็จะดีเลย อาจจะหลุดบ้างแต่ผมไม่ได้ไมล์ขนาดนั้นนะ เกือบ อุ้ยไม่หลุดแฮะ <laughs> อัปเกรดช็อตได้แล้วนะ แต่แทนที่จะอัปเกรดช็อตนะ ผมว่าเราเพิ่มเรือน่าจะดีกว่า โอเค เพิ่มเรือก็คือเพิ่มการโจมตีเป็น2เท่า แอบ happy ครับ แล้วก็มุ่งหน้าต่อสู่ ด้านการเงิน อย่างที่บอกเรือสายเงินอ่ะ แอบดีอยู่ เก่ง ต้นเกมนี่แบบ วางได้สบายๆเลยครับ ไม่ต้องสนใจเรื่องอะไรเลย พังตัวก็จัดการได้ แล้วยิ่งวาง2ตัวแบบนี้แล้ว โอ้โห ยากมากที่บลูนจะเล็ดลอดไปได้เลย นี่แล้วก็ได้เงินป้อง 200 อุ้ยได้ 220 ด้วย มากกว่าที่เราพูดไว้นิดนึง โอเค 1,955 ใกล้ละ ด่านนี้ได้แน่ ได้ตัวที่2 ถือว่าเร็วมากเลยนะ คือแบบว่าปั้งปั้งไปเลยเรืออย่างเดียว <laughs> มา การเงินมาจากเรือ เรือเก่ง เป็นหนึ่งในตัวที่แบบว่าถ้าคุณเล่นในด่านน้ำอ่ะ แล้วเขาให้เราเล่นนะ เล่นเขาเถอะ เขาไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน ติดได้หมดอ่ะ โอเค สบายสบายครับ โอ้โห แล้วเงินจะเร็วขึ้นเรื่อยๆ เร็วแบบเร็วขึ้นเยอะเลยอะ เริ่มเกือบจะหลุดได้เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเรือ ลุมยิงกันอยู่อย่างนี้ผมแฮปปี้ครับ นี่ตัวสุดท้าย ผมว่าโอเคนะ แฟร์ๆกันอยู่ การป้องกันก็มีแค่เรือ tier หนึ่งอะถ้าจะแบบไม่ให้พูดเยอะ ก็คือว่าแค่เพิ่มระยะเข้ามาเท่านั้นเอง นอกเหนือจากนี้แบบไม่ได้ช่วยให้เขายิงได้ดีขึ้น แต่ลองอัพดูสิ ให้ผมอัพ Grapeshot นะ โอ้โห เก่งอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ โอ้ไม่ทันเนาะเมื่อกี้ จะได้ หยุดสักนิดนึง น่าจะวางได้ตัวเดียว ถ้าตัวเดียวก็ตัวเดียวครับ อันนี้เน้น strong มีการช่วยยิงต่อตอนต้นนิดนึง แต่ด่านต่อไปจะตัวเหล็กจะมาแล้วนะ เราอาจจะไม่สามารถที่จะ เน้นการเงินได้มากขนาดนั้น เพราะเราต้องอัพเนี่ยครับ hot shot โอเค ด่าน 28 เนี่ย ต้องจำเอาไว้เลยว่ามาแน่ๆ โซนนี้ไปเลยแล้วกัน โอเค ไปแล้ว การเงิน พุ่งทะยานไปเลย สบายมากๆ เมื่อกี้พอยิงสีม่วงมันยิงไม่เข้าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราทำให้มันกลายเป็นยิงกระสุนไฟไง ถ้ายิงกระสุนไฟเมื่อไหร่มันจะยิงม่วงไม่เข้าทันที แต่ถ้าเราไม่ได้อัพอ่ะ เราเอาเป็นรูปแบบของ Grape Shot ต่อไปอะครับ ที่ไม่ใช่ Hot Shot อะนะ มันก็จะยิงเข้าได้ ด่านนี้ลองเรือล้วนๆดูไหม ระยะยาวไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ อันนี้มันเหมือนกับเป็นตัวเสริมต้นเกมแล้วให้เงินเท่านั้นเองอะสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องเล่นตัวอย่างอื่นเพื่อมาทำให้มันเก่งกว่านี้ มันเรือมันกินต้นเกมแบบขาดอยู่แล้วอะ แต่หลังจากนั้นคือแบบมันจะไม่ได้ดีขนาดนั้นเนี่ย อันนี้ก็ต้องแฟร์ๆเนอะ โอเค ตรงนี้วางไม่ได้ เอ้ย ได้ มันได้ เอ้ย นั่นไง โอเค เยี่ยม โอ้โห เรือเพียบ พอแล้วเนอะ มากกว่านี้เดี๋ยวมันเยอะไป <laughs> งั้นเดี๋ยวผมจะอัปเกรดเจ้านี้ให้กลายเป็น ระดับสูงกว่านี้ไปเลยแล้วกัน เอา tier 5ไปเลยแล้วกัน เก็บเงินนานๆไป ไหวไหมเนาะ เรือยิงขนาดนี้น่าจะไหวแหละ ต่อให้ออกมาเป็นเซรามิกก็ตาม อุ้ย โอ้โห พอดีพอดีอยู่เหมือนกันนะ หลุดนิดหน่อย โอเค อย่างนี้ผมใช้ได้อยู่ โอเคครับ เราชนะ challenge แบบธรรมดาแล้ว ซึ่งด่านนี้ผมบอกเลยมันง่ายอยู่แล้ว ให้ไปแค่ 40 แต่เราจะไปต่อให้ถึงด่าน100 เพื่อเอารางวัลอย่าง Insta Monkey ด้วย แล้วก็มีคนพูดถึงนะครับว่าอยากให้ผมเล่นแบบ Advanced Challenge อะไรอย่างเงี้ย จริงๆก็ไม่ได้ติดนะ แต่ถ้าสมมติว่าผมสามารถใช้ของอะไรได้ ผมจะเก็บของเก็บ Insta Monkey เพื่อไปเล่น Advanced Challenge ก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวใช้วิธีนี้แล้วกันเนาะ แต่บาง Advanced Challenge อ่ะ มันตั้งกฎขึ้นมาให้เราไม่สามารถที่จะใช้ของช่วยได้ก็มีเหมือนกันนะครับ ได้ละ tier 5เลย <laughs> คนอื่นอ่ะยังไม่เก่งก็จริง เพราะเรายังไม่ได้อัพ Grape Shot ให้เขา ถ้าอัพ Grape Shot อ่ะ คือเก่งขึ้นเลย แต่ว่าผมจะเอาการเงินก่อน ไม่ต้องมี banana farm เลยนะ ถ้าเล่นแบบนี้ไม่ต้องมีเลยครับ ทุกอย่างสมบูรณ์แบบมาก ดูแค่การโจมตีครับฮีโร่ตัวเดียวก็เอาอยู่แบบเยอะมาก เหล็กเลิกอะไรก็เรามีตัวป้องกันอยู่ อัพรัวๆเลยตอนนี้ ทุกๆการจบด่านคือการเงินที่พุ่งเข้ามานะ เดี๋ยวรออัพต่อ การเงินไม่ต้องเยอะมากถึงขนาดแบบ เกินไปก็ได้เนาะ เอาแบบพอประมาณพอหอมปากหอมคอพอ จริงๆแค่นี้ก็เยอะมากแล้วนะ เรือทุกตัว ชอบชอบชอบเล่นแบบว่าอย่างเงี้ยนี่มันป้องกันเก่งด้วยนะ มันไม่ใช่ว่าตีไม่เป็นอ่ะ มันตีเก่งมากเลยอ่ะ แค่อัพ Grapeshot จริงๆก็โหดมากแล้วด้วย นี่ขนาดยังไม่ได้อัพเลยเนี่ย มีแค่ตัว tier สูงตัวเดียวเท่านั้นนะที่ใช่ เนี่ยผมเริ่มอัพแล้ว เอาเป็นแค่ Grapeshot ก็พอ นี่ tier สุดแล้วนะ แค่อัพเป็น Grapeshot แบบเนี้ย เก่งทันตาเห็น แล้วก็ผมว่าจะใช้วิลเลจช่วยเรือให้เก่งยิ่งขึ้นไปอีก ถึงจะไม่ได้ครอบคลุม 100% นะ แต่ก็ไม่เป็นไร เพิ่มระยะเข้าไป ถึงไหม ถึงด้วยเหรอ <laughs> ยังจะถึงอีกอะ โอเคครับ แล้วทีนี้ผมก็จะมาบัฟให้กับฝั่งนี้ ตำแหน่งวางอาจจะแบบดูแปลกตานิดนึงนะ แต่ผมแอบลองคำนวณจากระยะเมื่อกี้พออัพแล้วมันขึ้นไปให้เยอะ งั้นแปลว่าถ้าอัพอย่างนี้ไม่ถึงเนาะ เสียดาย ถ้าไม่ถึงขายทิ้งเลย ข้างล่างก็ได้ไม่เป็นไร มันไม่ถึงอยู่แล้วอะถ้าอย่างเงี้ย เว้นแต่ว่าเราจะอัพสายอีกรูปแบบหนึ่ง แป๊บเหมือนให้ตัวน้ำแข็งมาป่ะ โอ้ ให้ตัวน้ำแข็งมา <laughs> โอเค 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 เร่งความเร็วมา จริงๆแค่ฝั่งหน้าก็โหดแล้วนะ อยากลองทำคอมโบรูปแบบหนึ่งอะเป็นคอมโบเรือกับหนาม ก็อยากนะ จริงๆอะมันมีวิธีวางแบบเยอะมากเลยอะ อ่ะ แฟร์ๆนะ ถ้าเจ้านี่ไม่ได้นะ ผมทำให้มันได้อยู่เหมือนกัน ก็คือวาง banana ไม่ใช่สิ วางวิลเลจเพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่ง ระยะมันจะเพิ่มขึ้นมาเองครับ โอ้เกือบได้แต่ไม่ได้อยู่ดี มันก็ไม่จำเป็นเนาะแต่ไม่เป็นไรอัพมาแล้วก็อัพไป ตีได้ทุกรูปแบบอันนี้ก็เพิ่มวง หลายคนอาจจะคิดเอ๊ะจะซื้อทำไมเยอะแยะ <laughs> มันมีวางแผนไว้ในหัวแล้วล่ะ ไหนๆก็ไหนๆละเอากองทัพเรือไปเลยแล้วกัน แต่ก็อยากมีบกบ้างเหมือนกันเนาะ วางได้แบบว่า สุดยอดเลยอะ วางได้แน่นสุดๆอย่างนี้ผม happy นะ ไปอีก ครบแล้วมั้ง น่าจะไม่ได้มากไปกว่านี้ละ ผมว่านี้น่าจะโอเคแล้วแบบจำนวนขนาดนี้ผมก็ happy อยู่นะ แล้วก็บวก win rate ให้กับเขาอีก เงินตอนนี้ผมแทบไม่ต้องมองเลยครับเพราะผมมั่นใจมากว่ามันโอเคอะครับ เอาเจ้านี่เป็นหัวหน้า โอเค นี่ทีมนี้เก่งนะเก่งกว่าที่คุณคิดเยอะนะ โอเค โอเค สบายเลยล่ะตรงนี้ผมสามารถที่จะอัพ hotshot ได้ละ จริงๆไม่จำเป็นต้องอัพเยอะมากก็ได้ครับเพราะว่ามันก็มีระยะเวลาในการที่มันจะเผา ด้วยอยู่แล้วอะแต่ไหนๆก็เงินเยอะขนาดนี้ใช้ไปเถอะเนาะ โอเค ไหนมันให้ตัวอะไรเล่นสนุกสนุกอีก โอ้ระยะดี กลู สายบนแน่นอน อันนี้เก่งมากผมเอาเน้น ให้มันแบบ ใส่น้ำยาได้เยอะๆดีกว่า โซนข้างหลังผมเล่น Tack Shooter ไม่ใช่สิ Spike Factory โอ้โหคือ2ตัวเนี้ยไอ้เจ้าตัว Tack Shooter กับ Spike Factory ผมชอบจำสลับกันตลอดเลย ไม่รู้ทำไมนะ มันมีความคล้ายคลึงกันอยู่ไงกับรูปแบบการโจมตีของเขาอะ คือปล่อยหนาม ปล่อยหนามอะไรนั้นกะแล้วแต่ วางไม่ได้แล้วใช่ไหมอุ้ยวางได้สิ ตอนนี้เงินเราดีแล้ว เพราะฉะนั้นเน้นการป้องกันอย่างเดียวเลย มันก็จะงดงามนิดๆ ไม่ต้องก็ได้ เกินไป หนามจะเอาเป็นรูปแบบไหนดีนะ ตัวเนี้ย ตัวที่มันแบบทำอะไรไม่ค่อยได้ ผมเอาเป็นสายล่างก็ได้ เอาแบบ ฟ้าไม่เอา เอา smart ดูก่อน normal ก็ได้ ส่วนตัวนี้ ยังไงมันก็ต้องมีพวกนี้อยู่แล้วเนาะ ถ้าเราไม่ได้ไปกับสายล่างแล้วนะ ตัวอื่นอ่ะ มันจะค้างอยู่สายประมาณนี้ ข้างหลังเราป้องกันค่อนข้างที่จะแบบเข้ม ตอนนี้เข้มมาก ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปสายไหน เราเอาสายไหนดีนะ สายบนตัวหนึ่งแล้วกัน ตัวนี้เป็นสายบน แพงมาก บอกเลยราคาไม่ธรรมดาเลย แล้วก็ เจ้า นี่แล้วกัน ผมเอาเป็นสายกลาง ซื้อได้ซื้อไปก่อน รอเจ้าเนี่ยเป็นสายบน แสนกว่า เนี่ยป้องกันแค่นี้ผมอาจจะไม่ต้องสร้างเพิ่มแล้วก็ได้นะ ผมรอเอาหนามให้เต็มไปเลยแล้วกัน ดูสิครับ <laughs> วางตะปูออกมาอย่างเงี้ย สบายเลยเนาะ เออใช่ ผมยังไม่ได้ปลดล็อกคนนี้เลย ฮึบ ฮึบ ยิงสิ่งนี้ครับ เกมเริ่มมีการกระตุกเล็กน้อยนะของตัวผมอะเพราะมันเยอะไง ยิงไป ออกมา จงออกมา จงออกมาครับ มันจะพังละ เรียบร้อย ตำแหน่งแอบยืนแอบได้อยู่มั้ง ตีได้ก็โอเคอยู่ แต่จะดีกว่านั้นถ้าเราเสริมวิลเลจให้กับเขา เสริมให้เพื่อคุณโดยเฉพาะเลยแล้วกัน โอเค ได้ ไว้ตรงนี้ดีเลย โอ้โห อย่างนี้สบายแล้วอะ ดูสิครับ เพราะผมวางวิลเลจครับ วิลเลจมันเป็นวงไง แล้วมันมองเห็น พอมองเห็นปุ๊บพวกเนี้ย ถ้ามีใครมองเห็นปุ๊บมันจะยิงเข้าไปใส่เลย มันก็กลายเป็นว่ามันมองเห็นด้วย ทั้งที่ปกติแล้ว มันจะมองไม่เห็นอะมันเป็นพวกวิลเลจอะวิลเลจไม่รู้วงของมันอะไม่ได้เอาไว้มองบลูนอยู่แล้ว มันเอาไว้มองเพื่อนกันเองเพื่อที่จะ buff แต่ในรูปแบบนี้มันสามารถใช้ได้ผมก็โอเค ด่าน78แล้ว ด่านค่อนข้างช้า เพราะว่าพอเล่นเจ้าหนามแล้วแบบมัน เรียกว่าอะไร มันกินสเปคเยอะเหมือนกัน ผมเอาออกดีกว่า เดี๋ยวมันจะกระตุกกระตุกไง จบด่านนี้แล้วคุณจะรู้เลยว่าเกมมันจะเร็วขึ้นนิดนึง เพราะว่าหนามมันเยอะ ทั้งหนามเทียนู่นนี่นั้นอะไรอย่างเงี้ย และเงินเราพอที่จะแบบว่าเล่นได้ตามใจอย่างนี้เลยล่ะ เห็นไหม รู้สึกไหมว่าเกมมันเร็วขึ้นนิดนึง เฮ้ยแต่มันก็มีความกระตุกอยู่เนาะ อุ๊ย เพราะไอ้หนามพวกนี้แน่เลย หนามที่มันสร้างมานานแล้วอ่ะ เป็นปัญหานิดนึงนะ บางทีก็ต้องเลือกตัวเล่นให้ดีๆนะ เราชนะอยู่แล้วตอนนี้เราจะเล่นยังไงก็ได้อ่ะ มันยังมีความกระตุกอยู่ อาจจะเนื่องด้วยไฟกระสุนอะไรอย่างเงี้ย มันก็หลายเรื่องนะ เล่นอะไรดีนะ ทำอะไรก็ได้ ต้องรอให้หนามข้างหลังมันหมดอ่ะ ด่าน 80 ผมว่าแป๊บเดียว อย่างที่บอกเรือดำน้ำเก่งครับ เรือดำน้ำที่แบบว่ารวมตัวกันสายเนี้ย แล้วมีวิลเลจช่วยอ่ะ เก่งสุดขีด ยิงรัวมาก และยิงได้แบบว่าทั้ง map เลยอ่ะ แค่เราวางตัวต่างๆเอาไว้รอบๆ map อ่ะ มันก็ยิงได้ทั้ง map เลย โอเค ความกระตุกหายไปแล้ว เพราะว่าหนามมันหายไปครับ ดีขึ้นมาก ถ้าอยากให้จบแบบเร็วๆ ผมว่ามีวิชาอยู่นะ แต่ว่าถ้าทำอย่างนั้นผมว่าไม่งามเท่าไหร่ โกงบลูนนะ เงินเยอะจริงๆอ่ะ โอเค อะไรมาก็ได้ แทบจะทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้ว เจ้านี่ผมซื้อเพิ่มขึ้นมานะ เพิ่มความไฉไลครับ ไว้ตรงนี้ก็ได้ แต่จริงๆมีจุดที่ดีกว่านี้นะ แต่ว่าผมไม่เป็นไร เนี่ย ครอบคลุมแบบเต็มที่เลย ผมลองหน่อย วางบนเส้นทางไม่ได้ มันต้องวางใกล้น้ำอ่ะ แล้วมันจะทำให้เราสามารถวางลิงอ่ะ ที่ยืนบกอ่ะ บนน้ำได้ ถ้าคุณไปกับน้ำแข็งใสนี้นะ สบาย เงินมีเป็นแสน ซื้ออะไรเดียซูเปอร์มังกี้ไปล่ะ ตัวเดียวเข้มๆไปเลย โอ้ยได้อยู่นี่ตรงนี้ ตอนแรกว่าจะวางไว้ตรงนี้แหละ เมื่อกี้นึกว่าไซส์มันใหญ่ไป จะเอาเป็นสายไหนดีอะสายไหนก็เก่งแล้วอะตอนนี้ผมว่าเป็นสายนี้ก็ได้ วงมันกว้างดีครับ <laughs> วงมันไม่น่าให้อภัยจริงๆอะขนาดแบบว่าวงมันกว้างแค่แทบจะปิดทางเข้าแล้วอะยังแบบยิงได้นิดเดียวเองครับ เพราะบลูมันตายไวมาก เก่งเรือดำน้ำช่วยกันยิงแบบนี้นี่ดีมากเลย แชร์ damage กันตัวละ 60,000 กว่าใช้ได้ สบายสบาย ง่ายเลย เงินดีเพราะเรือช่วยครับ อย่าดูถูกเรือนะทุกคน เขาเก่งมากเลยล่ะ ละแล้วก็มีบางคนนะที่ถามผมครับว่า Super Monkey อ่ะสายบนอ่ะทำยังไงให้เป็นร่างดำหลายคนอาจจะแบบว่าเอ้ยมันก็มีร่างสีเหลืองของมันเนี่ยแหละ แต่ทำอย่างไรล่ะถึงจะได้ร่างดำ <laughs> คำถามอันนี้นี่เป็นอะไรที่แบบว่า ผมเคยทำคลิปสอนการทำตัวร่างดำเอาไว้แล้วนะ สามารถที่จะ search หาดูได้ ถ้าผมให้ผมอธิบายมันจะเยอะเอาการอยู่เหมือนกันอ่ะ คุณต้องมีการแบบวางแผนเยอะมากแล้ว ถ้าคุณคิดจะสร้างมันนะ คุณต้องมีการเงินที่เยอะจริงๆ เยอะจริงๆเลยอ่ะ คุณถึงจะทำได้ แค่นี้ไม่พอที่ผมมีอยู่เท่านี้ไม่พอ เดี๋ยวมันอธิบายเยอะจริงๆ แต่ว่ามันถ้าให้ผมทำอ่ะผมรู้ แต่มันต้องอธิบายเยอะ ขออนุญาตยังไม่อธิบายแล้วกันนะ ไม่ได้ว่าจะปิดหรืออะไรนะครับ แต่มันเยอะจริงๆ มันเยอะมาก โอเค สบายครับ DDT ผมว่าไม่ได้มาถึงเท่าไหนเลยอะพังหมดแน่นอน เพราะมีแบบ Super Monkey tier 5ตัวนี้อยู่ ตัวนี้ damage แรงนะ ปรับเป็น strong 1 first 1น่าจะดีที่สุด ออกมาแป๊บเดียวพังเลย ออกมาแป๊บหนึ่งแล้วก็พัง ทั้งเรือดำน้ำที่ตีได้ทุกรูปแบบ Super Monkey เรือ cav คุณตีได้สักหน่อยยัง10 damage <laughs> มันมาไม่ถึง cav เลยเหรอโหใกล้ทางเข้าแค่นิดเดียวแต่แบบมาไม่ถึงอ่ะ คนอื่นแย่งหมด ตัวนี้ก็ศูนย์ ยังดีที่เรือนี้มันแบบระยะมันกว้างหน่อยมันเลยยิงได้ช่วยได้นิดหน่อย เรือนี้ให้เงินน่ะตัวนี้ให้เงินมา 48,000 กับ 50,000 น่ะ แล้วเนี่ย 44,000คุณลองคิดดูสิว่าระดับที่ผมสร้างมาเนี่ย ผมใช้เงินสร้างเขาแบบ 40,000 กว่าเนี้ยผมซื้อได้ทุกตัวที่มีเลยหมายถึงว่าเรือนะ นอกเหนือจากนั้นคือแบบกำไรล้วนๆผม happy นะ อย่างที่บอกอะผม happy โอเค DDT ครับคุณทำอะไรผมไม่ได้แน่ๆ <laughs> เลิกหวังแล้วก็เจ้านี่ เจ้าแบดยิงฟ้าบ เริ่มแบบว่ามีจะแตกแล้วเกือบพังอย่างรวดเร็ว มาได้นิดเดียวเองจริงๆอ่ะโอ้เก่งโอ้ทำไมอินสตามังกี้เดี๋ยวนี้แบบได้ระดับต่ำจริงๆเนาะ ผมสังเกตมาสักพักแล้วแบบ tier ไม่ได้สูงเลยนี่ก็ได้ไอซ์มังกี้000เศร้าไหมก็เศร้าแหละ แต่ก็ไม่เป็นไรได้ เอาละการที่เราได้อินสตามังกี้นี่คือแบบผมโอเคแล้วไงจบแล้ว การเล่น challenge แต่ละครั้งผมจะพยายามทำให้ได้ด่าน100เพื่อเก็บอินสตามังกี้เนี่ยแหละครับ และอินสตามังกี้เนี่ยเราสามารถมาเช็คได้จากการกด power นี่อินสตามังกี้เนี่ยมีเท่าไหร่ก็จะประมาณนี้ อย่างตัวดาร์ทผมมี36ตัวเนี่ยมันก็จะเลือก ถ้าได้ tier สูงๆมันจะสบายมากแล้วคือราคาแบบราคามันแพงไง000นี่คือไม่ต้องมาดีกว่า แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีก็ไม่โอเคนะมีก็ได้ผมก็ไม่ได้ติดอะไรมากแต่แบบดีกว่านี้ก็จะดีกว่าไงแต่อย่างนี้ ก็โอเค เอาละ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน การเงินโดยเรือเนี่ยมันเจ๋งขนาดไหนคุณก็เห็นกันแล้วใช่ไหม <laughs> เอาล่ะถ้าชอบเรือพวกนี้นะสามารถที่จะกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้กำลังใจกับพวกเรือพวกนั้น <laughs> ไม่ต้องให้กำลังใจผมก็ได้ให้กับเรือผมก็ happy เหมือนกันเพราะเขาก็คือลูกน้องของผมนั่นเองครับ <laughs> อ่ะอย่างที่ว่าถ้าชอบคลิปนี้สามารถที่จะกดไลค์กด Subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองส่วนตัวผม PunzaHoney คงจะต้องขอลาทุกคนไปก่อนเนาะไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับผม